สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนถาโกสินทุ หัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา และคณะกรรมการบริหารศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี วิสัยทัศน์ มุ่งสร้างและพัฒนาผู้ประกอบการใหม่ให้ประสบความสำเร็จและสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน พันธกิจ หนึ่ง สร้างและพัฒนาผู้ประกอบการใหม่ให้มีศักยภาพและเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ สอง สร้างองค์ความรู้เทคโนโลยี นวัตกรรมเพื่อสร้างและพัฒนาผู้ประกอบการใหม่ สาม ส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการธุรกิจ โดยใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมที่ทันสมัย สี่ ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนางานวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมเพื่อการต่อยอดในเชิงพาณิชย์ และ ห้า สร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้เรียนโดยอาศัยเครือข่ายความร่วมมือของภาครัฐและเอกชน ซึ่งโครงสร้างการบริหารงานตามเกณฑ์การประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา โดยวิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี มีการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ซึ่งมีหัวใจสำคัญหลักคือการดำเนินการเขียนแผนธุรกิจ การศึกษาดูงานสถานประกอบการต้นแบบ ในการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา จะมีการรายงานผลการดำเนินงานโดยจัดทำงบกำไรขาดทุน งบแสดงฐานะการเงินในระยะเวลา หก เดือนของธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใหม่และธุรกิจต่อยอด และยังสะท้อนให้กับนักเรียนนักศึกษาได้กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกเพื่อนำไปต่อยอดในชีวิตจริง แม้ว่าดิฉันจะสอนในสายพาณิชยกรรม แต่ในฐานะครูอาชีวะ ดิฉันให้ความสำคัญกับการพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน โดยเฉพาะทักษะด้านเทคโนโลยีและดิจิทัล ที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และธุรกิจที่ได้รับสนับสนุนจากศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา คือชุดฝึกไมโครคอนโทรลเลอร์ ของแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่าย ปลอดภัย และสอดคล้องกับแนวทางสะท้อนสเต็มการศึกษา ดิฉันมองว่าการบูรณาการสอนประเภทนี้จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนนักศึกษา ได้คิดและวิเคราะห์ สร้างสรรค์โครงงานที่สะท้อนศักยภาพของตนเอง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาสู่ภาคอุตสาหกรรมและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่ว่านักเรียนนักศึกษาจะเป็นนักเรียนสายช่างหรือเป็นสายพาณิชย์ ทุกคนต้องล้วนอยู่ในโลกของเทคโนโลยี ดิฉันเชื่อว่าการเตรียมความพร้อมให้กับผู้เรียนตั้งแต่ในห้องเรียนคือภารกิจสำคัญของครูยุคใหม่